แพทย์มนูลีชเวงวงศ์คุณหมอมนูเนี่ยเขาก็เป็นแพทย์เฉพาะทางด้านโรคระบบหายใจนะคะ คุณหมอโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ก็มีการหยิบยกเอาผู้ป่วยรายหนึ่งเป็นผู้ชายนะคะอายุ สามสิบสาม ปี อาการปกติของเขาคือเขาเป็นคนที่แข็งแรงไม่มีโรคประจำตัวแต่เมื่อวันที่
ค่ะ
เจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยกลับพบว่าตัวเองมีไข้สูงหลังกินอาหารนอกบ้าน
อืม อ๋อ
หลังจากนั้นสองวันไข้ลงเองนะคะแต่ว่ามีอาการปวดต้นคอไหล่ข้างขวาขยับคอลำบากกายภาพก็ไม่ดีขึ้น
ค่ะ เออ
ไปตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ นะคะที่กระดูกต้นคอ
ค่ะ
วันที่ สิบเก้า มิถุนายนเนี่ยเอ๊ะเขาก็ดูว่าเอ๊ะสงสัยจะหมอนรองกระดูกต้นคอระหว่างข้อที่ห้าแล้วก็สี่เนี่ยอักเสบหรือเปล่าเพราะว่าอาการปวดไม่ดีขึ้นก็เลยต้องไป
อืม
เอ็มอาร์ ไอ ซ้ำอีกทีหนึ่งขยับมาวันที่ห้ากรกฎาคมสงสัยว่าจะติดเชื้อลามออกมาที่เนื้อเยื่ออ่อนด้านหน้าเยื่อหุ้มไขสันหลัง
ค่ะ
นะคะแล้วก็วันที่เก้ากรกฎาคมก็ต้องเข้ารับการผ่าตัดดูดของเหลวจากบริเวณเนื้อเยื่ออ่อนด้านหน้าเยื่อหุ้มไขสันหลังบริเวณกระดูกคอข้อที่สี่และห้าส่งไปเพาะเชื้อนะคะมันขึ้นว่ามีเชื้อค่ะเชื้อแบคทีเรียสเตปโตคอคคัสอากาเล็กเมีย
อืม
มันไวต่อยาปฏิชีวนะหลายขนาดเลยนะคะทำการตรวจหัวใจด้วยคลื่นความซีเอ่อความถี่สูงก็ไม่พบความผิดปกติของลิ้นหัวใจอะไร
ค่ะ
จากการตรวจวินิจฉัยเนี่ยนะคะก็พบว่ามีเชื้อดังกล่าวในบริเวณเนื้อเยื่อเนื้อเยื่ออ่อนด้านหน้าเยื่อหุ้มไขสันหลัง แล้วผู้ป่วยรายนี้ค่ะคุณหมอมีการมาขอความเห็นจากคุณหมอว่า ตกลงเขาเป็นอะไรนะคะคุณหมอก็เลยบอกว่า
อืม
เขาเนี่ย คือมีการสอบถามประวัติการรับประทานการดำเนินชีวิตในช่วงก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเจ็บป่วยเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
เขาก็บอกว่าเออเขาเนี่ยไม่ได้กินอาหารปลาน้ำจืดแบบดิบๆนะไม่ได้กินของดิบเลยปลานิลปลากระพงขาวอาหารกึ่งสุกกึ่งดิบอะไรพวกนี้เขาก็ไม่กินนะคะที่สำคัญก็คืออาหารที่ไม่ได้ปรุงด้วยความร้อนที่แบบผ่านความร้อนไม่ถึงเนี่ยเขาก็ปฏิเสธคือเขาไม่ได้กินอะไรทั้งสิ้น
อื ม ค่ะ เออ อา ๆ ๆ
แต่มันอาจจะเป็นไปได้ที่เขาอาจจะติดเชื้อจากการไปรับประทานอาหารนอกบ้านเมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายน
อืม
คือวันนั้นเนี่ยเขาไปกินเนี่ยนะคะแม่ครัวในร้านเนี่ยอาจจะมีการใช้เขียงที่ไม่ได้แยก
ค่ะ อ๋อ เหรอ
เขียงหั่นเนื้อสดหั่นเนื้อสุกหั่นผักสดหั่นผักสุก
อ้อไม่ได้หั่นแบบว่าแยกสุกดิบ อะไรงี้ใช่ไหม?
ใช่แล้วบังเอิญว่ามันเป็นลักษณะของการใช้เขียงที่หั่นปลาน้ำจืดดิบอะค่ะ
อ๋อ
แล้วพอหั่นปลาน้ำจืดเสร็จก็มาหั่นผักต่อ
ค่ะ อ้อ
แล้วก็เสิร์ฟ
อื
และที่สำคัญเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าแม่ครัวอาจจะไม่ได้ล้างมือให้สะอาดเพียงพอหลังจากที่ไปสัมผัสไอ้เจ้าปลาน้ำจืดสดขณะที่เขามีการเตรียมอาหาร
ม ค่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
นะ พอกินพอคนที่รับประทานเข้าไปเนี่ยค่ะมันก็เลยมีการแบบลักรับปนเปื้อนเชื้อโรคเข้าไป
ค่ะ
เชื้อโรคตัวนี้มันสามารถทะลุผ่านผนังลำไส้และเข้ากระแสเลือดได้นะ
อ้อ
แล้วก็แม้แต่คนที่เนี่ยต้นทางเข้ามาเขาบอกเขาสุขภาพแข็งแรงมาก
ค่ะ เออ
แต่กลับกลายเป็นว่าเขาก็ได้รับเชื้อผ่านกระแสเลือดแล้วก็กระจายไปตามต่างๆเช่นเนี่ยที่เขาเป็นอยู่คือกระดูกข้อ
ค่ะ
แล้วก็เยื่อหุ้มสมองแล้วก็ลิ้นหัวใจ
โอ้
เชื้อดังกล่าวตัวนี้ย้ำนะคะว่ามันสามารถถูกฆ่าด้วยความร้อน ฉะนั้นการกินอาหารที่ผ่านการต้มนึ่งทอดจนสุกจะสามารถป้องกันเชื้อตัวนี้ได้
อืม ค่ะ
โรคนี้ไม่ได้เจอแค่ที่นี่ แต่เจอได้ทั่วโลกค่ะ แต่จะพบบ่อยๆ
อืม
ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยของเรา ประเทศลาว เวียดนาม สิงคโปร์ก็เจอได้นะคะ
อืม
ทั่วโลกตอนนี้โรคนี้กำลังรอวัคซีนที่ผลิตขึ้นมาเพื่อป้องกันโรคตัวนี้อยู่ เอาว่าระหว่างที่รอแล้วก็ป้องกันตัวเองคือรับประทานสุก
นะคะ อืม
แล้วก็ย้อนกลับไปที่ผู้ประกอบการ
ล้างมือก็สำคัญเนาะ
ล้าง
จริง ๆแล้วสะอาดเนี่ยอืม
ล้างมือเยอะๆเลยแล้วก็เขียงอะค่ะ อยากให้เน้นย้ำเลย
แยก
แยกเถอะ
สุกดิบ เหมือนที่เรากินหมูกระทะที่เขาเตือนบอกว่าอย่าใช้ตะเกียบแบบว่าคีบหมู ใช่ไหม จะเอาไปย่าง
หมูดิบ
อ่า หมูดิบไปย่าง แล้วเอาตะเกียบนั้นน่ะมาใช้ในการกินอีกทีหนึ่งให้แยกอา
อืม ใช่ ก็อย่างที่เขาเตือนเนี่ยคือโรคหูดับ
เนี่ยๆ ค่ะ
นะคะ อืมเตือนกันนะ
เนาะอะเตือนกัน ๆ
อืม